สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประหยัดน้ำมันฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย vtec เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นิ่มมากๆเลยค่ะ Airbag เอ บี เอส นะคะ กุญแจสำรองสองดอกค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ สภาพสวยนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเบาะนิ่มมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมแม็กลายสวยเลยค่ะ เครื่องยนต์ vtec อีกต่างหากนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกต่างหากค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยค่ะ ก็มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย vtec เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ